ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่กับผม เมเปอร์ครับเมเปอร์หรือสคิมิโนก็ได้ผมมี2ชื่อ วันนี้ก็อยู่กับกวางผีนะ
เขาว่าก็ได้นะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นกันเลยเนาะ
ตัวซูมแบบนี้
โอ้ยกดด้วยนี่ เดี๋ยวผมจะสร้าง5คนนะ ไม่รู้จะมีคนเล่นหรือเปล่า น่าจะมีคนเข้ามานะดูทรงแล้ว
เธอชื่ออะไร
เฮ้ยพี่น่ารักจังเลย เข้ามาเลยคนนี้เข้ามาเหมือนกัน
อะไร
คนนี้19คือน้องคนนี้6คือสุผมนา39คนนี้ก็2คือผู้เล่นใหม่ทั้งนั้นเลย จะรอรัวๆนี่
3/1ล่ะ
ก็ใช่สิ
มายังไงก็ช่างเถอะ เราเล่นได้หมดละ
เธออยู่ห้องไหนเธออยู่กี่คนเธอจำชื่อเขาได้ไหม
จำชื่อไม่ได้เลยเยอะเกินไป
นะเธอเรียกสิ
เราต้องตัดไม้กันนะ
คนเดี๋ยวฉันจะนับว่ากี่คน
ให้เราแบ่งหน้าที่กันดีกว่าให้มันตัดไม้เราจะฆ่าสัตว์ ฆ่ากระต่ายละ
เร็ว
โอ้มันฆ่ายากจังเลยฮะ คิดเราจะหาอาหารให้นะ หรือว่ามันจะอัปเกรดอัปเดตขึ้นมาเนาะ
เดโช
ให้เราเก็บขอได้7ช่องเนี่ย
เตชีกับเตโช
7อัน7อันหรือว่า7ช่องนี่
แล้วก็กะ
ปกติเขาจะให้แค่5เนาะ
ผู้หญิงเนี่ย
แต่ว่าเขาเอาเด่นมา
ลูกหมูเป็นผู้หญิงเหรอ
เออตายปะ ตายยากจังเลย ไม่ได้ตายยากนะดูตรงนี้
บอกว่าลูกผมเป็น
อันนี้เก็ตเลย
เธอเป็นเพื่อนกับคนไหนนะ
เรารีนี่นะรีไปเติมไฟละ เพื่อเปิดแผนที่เนาะเปิดแมทนั่นแหละ
เดี๋ยวก็รู้
ก็รู้
ใช่
ใครอ่ะ
มันไม่เอาอะเปิดแมทดิโอเคมันเปิดแมทละ เราจะไปสำรวจกลองกัน
ลูกหมูกับใคร
เดี๋ยวข้างหน้าจะมีนะ
ไม่ใช่ลูกหมูแล้ว
ข้างหน้าน่าจะมีเนาะน่าจะใช่แหละ
เดโช
ไม่ใช่ด้วย
อ้าวไม่ใช่ละใครอ่ะ
ไม่ผมลืมวิ่งว่าจะทำไมเดินช้าจังเลย
บารมีบอกว่าไม่มีเพื่อนเลย
เดี๋ยว อันนี้มีหมาด้วยเดี๋ยวจะฆ่าหมาตัวนี้กัน ไม่ต่อโต้เลยวะมันจะบัดเนาะ เราเปิดกล่อง กล่องก็มีอาวุธไม่ก็ขอดีอะไรอย่างเนาะ
ลูกหมู
เฮ้ยโอ้ได้ปืนอ่ะดีดีดี
แล้วอยู่อนุบาล3
ว้าได้ปืนสุดยอดมาเลย
ก็เอาเอง
ดอกไม้ดอกง่ายจังเลยอ่ะ มาก็ได้ปืนเลยนะ
ตัวใหญ่อ่ะ
เราจะเอาแผงนี่กลับไปด้วย
โมโกโมโก้น่ะเหมือนเขา
เพื่อทำไอ้ต่างๆอะไรต่างๆเนาะ
โก้เขาตัวสูง
จะเอาเก้าอี้ไปได้ไปเผาเป็นไฟนะ
แล้วก็ผู้คุมใหม่
โอเคเราจะได้ละ
สวย
ไปกันเลย
ใช่ แล้วก็มาเป็นเพื่อนกับฉันอ่ะ มาแล้วก็มาบอกฉันด้วยมันเล่นแบบนี้
เดี๋ยว เปิดเสียงหน่อยไม่รู้ทุกคนได้ยินไหม
อันนี้นั่นแหละเจเจอฉัน
ใช่เขาชื่ออะไร
เจเจอเมื่อกี้นั่นแหละ
เสียงดังเกินไปหรือเปล่าอะ
เจโชเหรอ
ใช่
เดี๋ยวลดเสียงหน่อย
ลูกโบราณไม่ใช่เจเจอฉันนะ
มันเปิดปิดเปิดปิดอะไรวะเนี่ย
เหรอ
ใช่
อ้าว
กินเลยหิวนิดนึงอะ
แล้วใคร มันเป็นเพื่อนเธอ
แล้วก็กิน
น่าเธอ
เดี๋ยวเราจะไปเอาไฟฉายกันนะ
รู้จักอะไรหรอ
เมื่อไฟฉายจะอยู่ครับบนตรงนี้
เธอไปเร็วๆเธอห้ามเล่นน้ำนะ
ทำไมล่ะ
ถ้าเธอเล่นน้ำอ่ะ
ขึ้นอุ้ย
ขาเธอเป็นแผลนะจะตาย
เพื่อเราสร้างแผนที่แล้วนะ
เมื่อกี้ฉันได้กินอาจจะกินมะม่วงแล้วแล้วก็
โอเคเหมือนอัปเดตมันจะมีนี่ด้วยนะ
น้ำส้มด้วยนะน้ำส้มที่อยู่หน้าแขน
เหรอ
มีหลายอย่างมากเลยแต่ว่าเรา
เหรอ เธอเอามาจากไหน
ไม่เคยได้ไป
ในโรงเรียนใน
มือละ
วาพระจริงๆด้วย
โอ้ยมาปากาผมนะ
แล้วฉันแต่เธอพูดมือตีสิ
อะไรอะเน็ตช้าหรือเปล่าโดนกาสองที
จริง ใช่เพื่อนๆมาใส่เยอะมาก
เหรอ
ใช่ฉันชั่วโมงยังไม่ได้ใส่เลย
เดี๋ยวผมเติมไฟก่อนโอเค
เธอใส่ถูกใช่ไหม ถูกหรือไม่ถูก
จะพูดจริงนะ
ต้องรีบกลับไปนะ
พูดจริงจริงจริง
เธอพูดจริงฉันไม่ได้โกหก
ถ้าไม่กลับไปนี่โดนความผีไล่ล่าแน่
คนที่นี่ใครโกหก
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
ใครพูดโกหก
พอเราส่องไฟมันก็เอ๊ะเอ๊ะ
ปีเตอร์น่ะไปเล่น
โอเคมันไปละ
ไปเล่นสไลเดอร์ไม่ไปเจอตะปู
เอามาแค่อันเดียว
ตะปูเสร็จแล้วเจอตะปู
โอเคเนี่ย
ก็ เป็นว่า
เราจะมา4 คนเหรอ
ก็มาเหยียบตะปูเฉยแล้วก็
เออใช่จิตด้วยฮะ
มา แล้วก็
คนนึงอีกคนนึงทำอะไรวะ
เปิดเพลงอ่ะแล้วก็มาพูด ว่า
เราจะไปเปิดกล่องอีกนะ
หน้าแล้ว ฉันก็ไม่ได้พูดเลย
นี่ตัวนี้เรายังไม่ได้เปิดเลย
นี้ แล้วก็
ตัวนี้แหละ
พูดว่า
แต่มีหมาป่ะ
เครื่อง แบบนี้มันก็ตีฉันเลย
ยีเปอร์
ฉันไม่ได้ร้องไห้แล้ว
ยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ โอเคตาย อะไรอ่ะยิงตรงละเน็ตช้าหรือเปล่าเมื่อกี้
เนาะกับบ้าพิเศษ
อ๋อยังมีตัวหนึ่งโหเนี่ยเน็ตช้า
อะไรอย่างเนาะ มาสวยไม่กี้นักเขียนกับบ้าสวยนะ
ช่วยหน่อยเพื่อน
ข้างๆอ่ะข้างๆเป็นรูปภาพเนาะ สวยไหมไม่แค่ข้างรูปภาพแต่ว่าฉันไม่ให้ดูกับบ้านนะ
เพื่อนติงเนี่ย ถ้าไม่ตีวะ
กับบ้านอ่ะ
อะไรเนี่ยไม่ช่วยกันเลยเพื่อนเนี่ย
ไม่ได้ดูกับบ้านดูฉันให้ดูนะ เพราะฉันยังไม่เสร็จสวยเลย
อะไรอ่ะมีถูอยู่แต่มันไม่ใส่ เป็นผู้เล่นใหม่จีด้วยอ่ะ
เอ๊ะไหม
ผู้เล่นใหม่ <laughs> มันมีถูให้ใส่อยู่แต่เขาใช้นี่เฉยเลย
โอ้โหถ้าเธอสีฉันได้เธอเข้าล่าฉันละมั้งเนี่ย
ผู้เล่นใหม่ก็อย่างนี้แหละเนาะ ไม่ต้องซีเรียสหรอก ซีเรียส ซีรีส์ซีเรียสหรือซีเรียส
เธอมองกับพ่อเธอเป็นไร
ช่างมือเถอะ
ฉัน
เพื่อเราชีวิตเราต้องไปแล้วกัน อันนี้เสียงดังไม่ได้นะขออภัยไป เสียงมันจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่อะ
เดี๋ยวเรามาพ่อเธอละ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าคนเขานอนกันเนี่ย
ไม่มีฉันเหรอ
เราจะถ่ายคลิปอยู่
จะนอนแล้วเนี่ย ไม่รู้เหรอ
อันนี้เก็บไป
เดิมเนี่ย
เป็นฟึงเนาะ ตรงนี้มันจะมีแค่นี้ด้วยนะ
เ
โอเค ไม่เกิดตายละ โอเคตายละ อีหมาเฮียนี่ หมามันไล่มาใช่ไหม ไล่มาอีกอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้มดจะเธอได้จากการแม่ที่แม่ทำมาโป๊ะ
เสื้อมันยังมีตัวหนึ่งนะ ไอ้หมาอีกละ ไม่รู้ผมจะตายไหมเนี่ย
เนี่ย ใช่ นี่เนี่ยได้ไหมแหละ
เสียรบกวนเลยนะต้องขออภัย เฮ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยไม่โดนเอามันกระโดดได้ โหลดได้ไงเนี่ย เอ้ย เอ้ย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  ตีแรงมากเลยผมจะตายไหมเนี่ย
เอ๊ะ
กระสุนหมด
ตัวใหญ่อะใช่
นี่เสียกระสุนหมด
หน้าโบ
เสียรบกวนหน่อยนะ
ไม่ใช่โอ้โหดู
ขอไปทุกท่านเลย
โอ้โหดูอ่ะมีแค่
เสียรบกวนหน่อย เดี๋ยวจะหาคางกระต่ายก่อน พอค้ามันต้องการไอ้อันได้เลยวะ เดี๋ยวจะให้นะ ภาษาอังกฤษอะไรอังกฤษขวางดีกว่า โอเคขวางเนาะ เหมือนต้องการหนางหมาป่าเนาะ ขอเกมนี้ก่อน อร่อยดี เดี๋ยวจะไปหาหนางหมาป่ามันก่อน ตัวนี้มันยังมาแต่นี่เลย โถยบ้าบ้าบ้าไม่เอาไม่เอาไม่เล่นละ
ไม่เหรอ
มืดได้ไงเนี่ย เราต้องหาหนางมันป่ามันนะเดี๋ยว
เฮลิคอปเตอร์
เช้ามาเดี๋ยวนี้มันจะไป พ่อค้ามันจะ มาป่าหายากเลย
อเลสซิโก
เราต้องการที่หายาก
อเลสซิโก
นานไม่ดอดอ่ะ เอาเนื้อก็ได้ กลับไปที่แคมป์ก่อนเดี๋ยว โดนล่านะ เสียรถกลัวเยอะมาก อันนี้คืออะไรอ่ะ เราจะครบพบหน่อยนะ โอ้ยบ้าจริงมาหาทำไมนะ พวกนี้ไปไหนกันหมดล่ะ ก็คืออยากเอาไปสำรวจนี่สุดยอดจริง พ่อค้าน่าจะไปแล้วนะเดี๋ยวให้รอให้มันมาใหม่รอหนึ่งแล้วกัน
มายะ
หาไม่เจอเฉยๆเราจะหากรอนะ พวกนี้ไม่กลัวเลยวะ มันหาของกันจนดึกๆด้วย ถ้าตายนี่ไม่ช่วยนะ หรือว่าผมจะตายก่อนวะ
เอ๊ะก็เขาขัดเป็นลูกเปล่า
โอเคเช้าละ สวยวันที่3มาแล้วนะ ไม่รู้จะรอดหรือจะรั่วนี่ ผมว่ามันแพ้แน่เลย
แม่คือพวก iOS เหรอ
มาดูกันเลย
โอ้ยเจอนี่วะ ไม่มีคนมาเคลียร์แล้วหรอ ทำไมกล่องมันอยู่ใกล้กันจังเลยอ่ะ สองอันเลย ไม่ได้เลยเว้ยนี่ได้ที่พันแผลเนาะ
ไม่
อันนี้ได้อะไรต่อ เราจะเก็บหมีไปด้วยนะเอาไปเผาเพราะว่า
ไม่
เผาได้โคตรเยอะนี่ได้อะไร
ก็พูดได้ยิน
ไม่ได้กระเป๋า
ก็ ได้ยิน
เหมือนเพื่อนเราจะยังไม่ได้ก็น่าจะมีนะ
ไม่มีอันนั้นแล้วเนาะ ไม่มีกลับมาถึงไม่มีอันนั้นเสร็จแล้วเนาะ
แต่อันนั้นเป็นแล้วแต่ตัว
ตรงนี้เป็น
ใส่ถุงเท้านะไม่ต้องรีบ
อ่า
เรายังไม่มีปืนเลยให้มีปืนก่อน
ตอนนั้นนะเธอยังไม่
ค่อยมาช่วยเด็ดแล้วกัน
ทำให้ฉันใช่ไหม
เพื่อเราช่วยละ เดี๋ยวจะเอากลับไปให้เพื่อนนะ
ก็ใส่ถุงเท้าไปก่อนแล้วก็ใส่
จะเอาไม้กลับไปด้วย
ไปได้ไหม แล้วที่มีแบบนี้ที่ใส่มาออกมาถ้าไม่ออกมาแล้วนะ
ไม้น่าจะมีแค่นี้
ครูบอกว่าไม่ออกมา
ตัวนี้ผมเปิดแล้วนะ
อะไรมา
นี่ไง
อันนี้เหรอ
กลับไปที่แคปกันละ
อันนี้ไม่ต้องใส่มา
ใช่
อืม
อย่าได้เหาะนะ
ครูบอกว่า
แต่ไม่มีนะ เปิดใหม่ละ
ใช่ไหม
ถ้าครูบอกว่าทำไมใส่มาก็บอกว่ามันหนาวก็เลยใส่มา
นี่ได้นานมา
อ๋อ
อะไรวะได้ยาน
ใส่ของข้ามได้ อ๋อใส่ของข้ามได้ใช่ไหม
แต่พ่อค้ามาไม่ดรอดนะ
แบบนี้ใส่ของ
พ่อค้าไปนี่ดรอดอะไรเนี่ย
ว่ามันหนาวอ่ะใส่ของข้ามมาใช่ไหม เสื้อกันหนาวใช่ไหม อันนึงเสื้อกันหนาวเหรอ อันสอง ก็คือ น่าอยาก
บ้านหลังนู้นผมไปอ่ะ
แค่ภาษาว่าเรียน
เหมือนจะไปแล้วนะ
คือนักโค้ทำมาอีก
เนี่ยกระสุนหมดพอดี
ตอนนั้นนายแค่กินนักโค้หมดเลยนะ แต่จะไม่
เราจะเอานี่ไปด้วย อันนี้เป็นแผ่นเหล็ก
เพราะว่ามาอร่อยมาก
ตรงนี้เหมือนจะมีกล่องด้วยนะ
นะ
ก็โดนในนี่ พอเราเปิดกล่องแล้วเราจะโดนหมาป่านะ
หนูคือน้าอะไรนะ
ไม่ได้เห็นเราหรอก ใช่จะได้มันไม่เห็นเรา
น้าสะพ้าย
โอ้ได้อะไรเนี่ยจะได้ห่อจะได้ห่อ
น้าสะพ้ายไม่ใช่น้าสะพ้าย
น่าจะไฟ
อืม
จะได้ห่อเข้าใจไหมห่อ
ที่มาอร่อยมาก
คุณฟ้าไม่รู้เรื่องหรอกห่อ พูดก็ไม่ชัดนะเรานะ เราจะไปได้เลยตรงนี้เป็นเหมือน เพชร เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้เหมือนจะขำอะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันเดี๋ยวจะกลับบ้านนะ
เนี่ย
มืดละอีกอันหิวด้วย
ลุกขึ้นดิ
เดินมาไกลมากเลย เดี๋ยวกลับไปอยู่
อเมริกา เอา
ลูกขวดด้วย ลูกขวดก็ติดบ้านแล้วเหรอโอ้โหติดบ้านแล้วเหรอ เหรอ ภาพตัวไหนขอหน่อยชุ่มนะ
โหส่ง <laughs> ได้เยอะมากเลย
ที่เป็นคนช่วยสาหร่าย
แต่ไม่สร้างแล้วเนี่ย โถ่เอ้ย เดี๋ยวจะสร้างให้เขาเนี่ย นี่เราไม่เผาละ ขอยาเผาละ โอ้โดยตัวนี้ไล่อะ ยิงเลย สีเก้าเดี๋ยวจะไปตรงนี้ต่อ นี่ตรงนี้ จะไปปล้นก่อนโจรเลย เฮ้ยลืมไปว่าหิว เฮ้ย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 เลื่อนรถแน่เลย กิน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  บาจีหิวมากเลย
ลองนะครับ
มีแค่นี้อะ อาหารไม่มีเลย เดี๋ยวถ้าใครชอบก็มา EP 2นะ EP นี้ขอไปละ อาจจะไม่ใช่แมทเดิมเนาะเพราะว่า ไปกันละบ๊ายบาย บายครับเน็ตรู้พอดีแล้วไป ไปละบาย เจอ EP ใหม่ครับชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย
เธอเชื่อ